สวัสดีครับถึงมาแล้วครับถึงมาแล้วครับวันนี้เรามาสุขสันต์วันปีใหม่นะครับเรามากันจัดฉลองกันล่วงหน้าหน่อยนะครับวันนี้ที่ร้านสวาครับหน้าสนามบินหาดใหญ่ครับ มากันครบแล้วครับมากันครบแล้วครับ น้องๆพี่
แก้วตาขารถ
มาพบปะสังสรรค์ปีใหม่กันหน่อยนะครับ
บ้านนครินทร์
นะ เบอร์แป๊บเดียวก็จะปีใหม่แล้ว
ได้เดี๋ยว
ขอบคุณ ทุกเรื่องราวที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวเรามา
แสงสี
สังสรรค์กันแล้วก็จับของฝันกันนะครับ วันนี้เรามีเจ้าภาพนะเจ้าภาพนะ
เข้า
เรมอนน้องอูก็เป็นเจ้าภาพนะครับ ขอบคุณเจ้าภาพด้วยนะครับขอบคุณเจ้าภาพ บรรยากาศ ได้บรรยากาศแล้วครับ เรามาจัดเลี้ยงกันล่วงหน้านะครับล่วงหน้า สุขสันต์วันปีใหม่ ปีใหม่นี้ขอให้พบแต่สิ่งดีๆนะครับขอให้ร่ำรวยเฮงๆรวยๆนะ
เรียก
มาคลายผ่อนคลายกันบ้างครับ
เดี๋ยวจะเอาเสียง
ร้องเพลงกันบ้างครับปีละครั้ง นะ ปีละครั้ง เอา มาเก็บบันทึกความทรงจำดีๆนะครับปี2565ผ่านไปวันรับปี2566
แก้วตาจากใจ
ปีใหม่นี้ขอให้พบแต่สิ่งดีๆทุกๆคนนะครับ จับของฝันกัน
บอกแล้วต้องช่วยกันหน่อยต้องช่วยกัน
ปาร์ตี้นะครับ นะ <coughs> รางวัลใหญ่คืนนี้รู้สึกว่าจะเป็นโทรศัพท์
ครับขอบคุณมากครับ
iPhone นะครับไอมี iPhone นะครับรางวัลที่หนึ่งโอ้เจ้าภาพใจปั้มเหลือเกินนะครับลงทุนหลายหมื่นนะครับ แถมรางวัลที่หนึ่งและมี อั่งเปาแจกด้วยนะครับวันนี้มีอั่งเปาแจกด้วยขอบคุณเจ้าภาพมากนะครับขอให้เจ้าภาพเจริญเจริญนะครับ นะ ขอบคุณน้องอุขอบคุณ เรมอนนะฮะเดี๋ยวปีหน้าค่อยว่ากันใหม่ครับ ขอให้พบแต่สิ่งดีๆนะครับ วันนี้มาสนุกกันผ่อนคลายกันหน่อยนะครับ
พี่ตักเตือนเหมือนแรงทำไม่ยับจดยับจำน้ำคำชะไหน เซ่อเสียจนซื่ออีกทั้งยังดื้อเกินไป น่าเวทนาน้ำตาตก
บรรยากาศดีนะครับสวานะครับหน้าสนามบินหาดใหญ่นะครับ พบปะสังสรรค์กัน บ่อยครั้งนะครับ นั่ง ทานอาหารร้องเพลงกันได้นะครับบรรยากาศชิลๆนะนี่ขอบคุณเจ้าภาพนะเรมอนด้วยเรมอนมาจากสิงคโปร์ โอ้ขอบคุณ น้องอุขอบคุณ นี่ขอบคุณเรมอนนะฮะ วันนี้มี ของสมนาคุณด้วยขอบคุณหลายๆ นะขอให้ครอบครัวเจริญก้าวหน้ามั่นคงเฮงเฮงรวยรวยตลอดปี นี้และปีหน้าและตลอดไปนะครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ